ปัจจุบันเป็นปีที่ 24 ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 สำหรับในปีนี้เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ได้จัดงานร่วมกับวัดธรรมิโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่ออนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม 2. เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนในเขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตลอดจนนักท่องเที่ยวได้ร่วมสืบทอดกิจกรรมทางพุทธศาสนา 3. เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐเอกชน ชุมชน ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เทศบาลจัดขึ้น 4. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยจัดให้มีกิจกรรมดังนี้ 1. การถวายจังหันแด่พระสงฆ์และสามเณร ณ วัดธรรมิการาม วรวิหาร 2. การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง 3. การจัดขบวนแห่ไปตามถนนสายต่างๆ ประกอบด้วยขบวนรถบุษบก หรือเรือพระ ขบวนพุทธประวัติพุทธตำนานของชุมชน 15 ชุมชน ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ 1. จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 2. วัดธรรมิการามวรวิหาร 3. สถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบ 4. ประชาชนในเทศบาลทั้ง 15 ชุมชน 5 ชมรมชาวใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 6 พุทธศาสนิกชนทั้งในและนอก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
รายการสดรู้สดเห็นรายการที่เปิดการรับรู้ให้ประชาชนผลิตรายการโดยพี่ลาภปากเปาะ
สนใจลงโฆษณา 0896645534
สนับสนุนรายการโดยบูด้าน้ำมันงาดำแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแก้เส้นผมหลุดร่วงแก้ท้องผูกเป็นประจำเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายไม่ควรขาดด้วยน้ำมันถั่วดาวอินคาฟื้นฟูความจำด้วยน้ำมันงาขี้ม่อนเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคป้องกันโรคอัลไซเมอร์ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตบำรุงสมองเสริมความจำสนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธานหรือโทร 093-539-9569 093-539-9569
ก็คือเพื่อสืบสานประเพณี ที่ ชาวพุทธนะครับได้ถือปฏิบัติกันมาโดยตลอดซึ่งในวันนี้นะครับการตักบาตรเทโวเนี่ยถือว่าเป็น คติความเชื่อของชาวพุทธก็คือเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ขึ้นไปจำพรรษานะครับแล้วก็ไป เทศนาธรรมนะครับให้กับพระมารดาและก็เหล่าเทวดาที่อยู่บน สวรรค์นะครับ สำหรับใน คติอีก แนวทางหนึ่งก็คือในช่วง เข้าพรรษานะครับ พระพุทธองค์ก็ได้ บอกว่าให้พระสงฆ์นะครับไม่ต้องไปจาริกแสวงบุญนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงหน้าฝนอาจจะไปเหยียบ ข้าวไปเหยียบพืชนะครับไปเหยียบสัตว์ต่างๆในช่วงหน้าฝนก็เลย ขอให้จำพรรษาอยู่ใน ที่ใดที่หนึ่งตลอดช่วง เข้าพรรษานะครับหลังจากนั้นออกพรรษาก็จะมีประเพณีคติแรกก็คือเราชาวพุทธถือว่าเป็นการ รับเสด็จพระพุทธเจ้านะครับที่เสด็จลงจากสวรรค์นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ที่ออกพรรษานะครับซึ่งประเพณีตักบาตรเทโวนี้นะครับก็จะ เป็น ประเพณีที่ชาวพุทธได้ถือปฏิบัติกันแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นการส่งเสริมนะครับในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมอันดีส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับของพื้นที่ของจังหวัดเรานะครับของอำเภอเมือง ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ทางพื้นที่ของเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับ
บูด้า น้ำมันงาดำ แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แก้เส้นผมหลุดร่วง แก้ท้องผูกเป็นประจำ
5 วันมันก็รู้สึกว่ามือเราขยับได้ จากที่ว่าแขนชาต้องยกมืออย่างเงี้ย คือเราต้องยกมือด้วยตัวเอง แล้วเวลาเราจะไปยกจานล้างชามอ่ะเราล้างชามเนี้ยเราหยิบจานข้างซ้ายข้างซ้ายมันไม่ถนัดข้างขวาเราล้างเนี้ยมันจะร่วงลงไปไงก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะทานยาตัวเนี้ย มันร่วงไปแตกไปประมาณ 5-6 ใบโดยที่เราไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันหล่นทานตัวนี้ไปเรื่อยๆ จนประมาณ7 วัน อันนี้ก็บางทีเราก็ไม่เชื่อว่ามัน7 วันจริงๆ
สนใจติดต่อช่องทางไลน์อนุภาพ 2020 หรือช่องทาง Facebook บูด้าบายประธาน หรือโทร 0935399569
ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับบัดนี้ได้เวลา
ของมาลัย พระกรด้านขวานะครับของพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธรูปประจำเรือนะครับ
ขอบพระคุณมากครับท่าน
หัวเรือด้านขวานะครับ
เราเขาก็มัดเลย
และขอเชิญท่านกมล แก้วเทศครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ขอบคุณมาก
เอามา ยิ้มหน่อยด้วย ยิ้มด้วยลูกมาเดินมา
<laughs>
รอนิดนึง ที่ใช่ไหมครับโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ตอนนี้ครับขบวนจาก ตอนนี้ครับมีชุมชน ของมาให้ ไม่สามารถใส่ในกระทะได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ พระเจ้าแห่งเรือพระ สมัยนี้นะครับในการบรรลุ เป็นไส้บัวนะครับเป็นไส้บัว มี
ลงมาจากชั้นดาวดึงส์
นะครับ แล้วก็มาประทับที่เมืองสังคสะนะครับ
ค่ะ
ในลูกโบ
เขาว่ากันว่าพระองค์น่ะเสด็จลงมาใช่ไหมคะอาจจะเป็นบันไดหน้าโบสถ์แต่ว่าอย่างของเราเนี่ยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ไปเสด็จลงมาก็ไปร่วมกันใส่บาตรแล้วก็เยอะเกิน เยอะมากเป็นข้าวต้มลูกโยนนะคะ
ข้าวต้ม เขาบอกว่าเมื่อพระพุทธเจ้านะครับได้มีการตรัสรู้ เมืองสาวัตถีตลอดถึงเมืองกบิลพัสดุไม่ใช่พูดเองนี้
พระบิดา
พระบิดานะครับ และก็ทรงโปรดนะครับซึ่งพระองค์
TV คีรีขันธ์ทีวีของคนประจวบผลิตรายการเป็นสะพานให้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน